ไกลจากดวงอาทิตย์ไป 640 ปีแสง นักวิทยาศาสตร์ค้นพบดาวเคราะห์ WASP 76b ซึ่งมีฝนตกลงมาเป็นเหล็ก ดาวเคราะห์ดวงนี้อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ของมันมาก มันหันด้านเดียวเข้าหาดวงอาทิตย์ตลอดเวลา หรือที่เรียกกันว่า tidal lock อุณหภูมิของฝั่งที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์สูงมาก จนทำให้เหล็กละลายและระเหยได้ ส่วนอีกด้านหนึ่งของดาวนั้นก็เย็นมากพอที่จะทำให้เหล็กที่ระเหยควบแน่นอีกครั้ง และตกลงมาเป็นฝนเหล็กเมื่อพูดถึง tidal lock แล้ว ดวงจันทร์ของเราก็เป็นแบบนั้นเช่นกัน ดวงจันทร์ไม่มีด้านมืด มันหันด้านเดิมเข้าหาโลกเสมอ และเมื่อดวงจันทร์เคลื่อนที่มาอยู่ตรงกลางระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ ส่วนที่เราเรียกว่าด้านมืดของดวงจันทร์ก็จะสว่างไสว เพียงแค่เราไม่สามารถมองเห็นด้านนั้นได้จากโลก งี้นี่เอง งานวิจัยเมื่อเร็วๆนี้เปิดเผยว่าดวงจันทร์มีหาง และในทุกๆเดือนหางของมันจะพันรอบโลกของเราเหมือนกับผ้าพันคอ หางที่เรียวยาวของดวงจันทร์นี้เกิดขึ้นจากอะตอมนับล้านของแร่โซเดียม ซึ่งโลกของเราเคลื่อนที่ผ่านมันโดยตรง ดาวตกพุ่งชนพื้นผิวดวงจันทร์และทำให้อะตอมของโซเดียมกระจายออกสู่อวกาศ มันอาจฟังดูเหลือเชื่อ แต่ดูเหมือนว่าดวงจันทร์กำลังค่อยๆหดตัวลง ดาวบริวารของโลกในตอนนี้เล็กลง 150 ฟุต เทียบกับเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อน ที่มาของปรากฏการณ์นี้อาจเกิดจากการเย็นตัวของดวงจันทร์ชั้นใน ซึ่งสามารถใช้อธิบายถึงการเกิดแผ่นดินไหวบนพื้นผิวของดวงจันทร์ได้อีกด้วย นักดาราศาสตร์เพิ่งค้นพบว่าดาวอังคารก็มีการสั่นสะเทือน เพราะมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นที่นั่นอยู่เป็นประจำ ดวงจันทร์อยู่ระหว่างดวงอาทิตย์และโลกของเราเป็นเวลาหลายวันในแต่ละเดือน นั่นคือเวลาที่แรงโน้มถ่วงของโลกดึงหางจากแร่โซเดียมพวกนั้นเข้ามา โลกของเราลากมันเป็นแถบยาวจนห่อล้อมรอบชั้นบรรยากาศของมัน หางดวงจันทร์นี้ไม่มีอันตรายใดๆ มันไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ความสว่างของมันน้อยเกินกว่าที่ตาของเราจะรับรู้ถึง 50 เท่า แต่ในบางวันกล้องโทรทัศน์กำลังสูงก็สามารถมองเห็นแสงสีเหลืองจางๆบนท้องฟ้าได้หางของมันดูเหมือนจุดวาววับที่มีขนาด 5 เท่าของเส้นผ่านศูนย์กลางของดวงจันทร์เต็มดวง ดูเหมือนว่าในจักรวาลนี้ หรือแม้กระทั่งในกาแล็กซีทางช้างเผือก จะมีดาวเคราะห์มากมายที่มีน้ำหรือน้ำแข็งบนนั้น ดวงที่อยู่ใกล้ที่สุดในระบบสุริยะของเราคือดาวยูโรปา หนึ่งในดวงจันทร์บริวารของดาวพฤหัสบดี นักวิทยาศาสตร์ค่อนข้างมั่นใจว่าภายใต้พื้นผิวที่เป็นน้ำแข็งของมันมีมหาสมุทรอยู่ อาจยังเร็วเกินไปที่จะตื่นเต้นกับความเป็นไปได้ที่จะมีสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงนี้ เพราะน้ำเป็นเพียงหนึ่งในปัจจัยสำคัญ ซึ่งต้องอาศัยปัจจัยอื่นๆร่วมด้วย ถึงจะให้กำเนิดชีวิตบนดาวเคราะห์ได้ ดาวฤกษ์ในกาแล็กซี GSN O69 มีความเป็นไปได้ที่จะกลายเป็นดาวเคราะห์ขนาดใหญ่เท่ากับดาวพฤหัสบดีในอีกหลายล้านปีข้างหน้า มันอาจเกิดขึ้นได้เนื่องจากดาวนั้นต้องเผชิญหน้ากับหลุมดำอยู่เป็นประจำ ในช่วงแรกนักดาราศาสตร์สังเกตเห็นการระเบิดของรังสี X ที่สว่างผิดปกติ ซึ่งมันจะดับลงในทุกๆ 9 ชั่วโมง หลังจากที่ศึกษาปรากฏการณ์นี้มาระยะหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์ก็ได้รู้ว่ามันคือการเคลื่อนที่ของดาวฤกษ์รอบหลุมดำเป็นวงโคจรรูปแบบเฉพาะแล้วแสงกระพริบพวกนั้นคืออะไร มันก็คือวัตถุจากพื้นผิวดาวฤกษ์ที่ถูกดูดกลืนโดยหลุมดำยังไงล่ะ ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปหลักล้านปี หลุมดำก็จะเปลี่ยนดาวยักษ์แดงให้กลายเป็นดาวแคระขาว และกระบวนการนี้ก็จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆ นักดาราศาสตร์ได้พบร่องรอยของฟอสฟีนในชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์บนโลกของเราก๊าซชนิดนี้ไม่มีสีและติดไฟได้ มักพบอยู่ในบริเวณที่มีจุลินทรีย์อาศัยอยู่ ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจที่ทฤษฎีใหม่ๆจะคาดว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวศุกร์แต่หากจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวประจำเมืองนี้ได้ มันก็คงปรากฏตัวอยู่ได้แค่ในชั้นบรรยากาศเท่านั้น ไม่น่ามีสิ่งมีชีวิตใดที่สามารถอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมอันรุนแรงของดาวศุกร์พื้นผิวของดาวศุกร์แห้งแล้งอย่างมาก ไม่มีน้ำในสถานะของเหลวอยู่เลยสักนิด อีกทั้งดาวศุกร์ยังมีความดันมากกว่าพื้นโลกถึง 90 เท่า อุณหภูมิสูงมากกว่า 482 องศาเซลเซียส ซึ่งร้อนมากพอที่จะหลอมเหล็กให้ละลายได้เลยทีเดียว ฉันขอไม่ไปพักร้อนบนดาวดวงนั้นนะ ความจริงแล้วห่างออกไปอีกหลายล้านปีแสง ที่นั่นมีเมฆอวกาศที่ประกอบไปด้วยน้ำล่องลอยอยู่ ซึ่งมีปริมาณน้ำเยอะมาก พอที่จะเติมมหาสมุทรทั้งหมดของเราให้เต็มได้ถึง 140 ล้านล้านครั้ง เยอะกว่าน้ำที่พวกเราจะใช้หมดด้วยซ้ำ น้ำบนโลกยังคงเป็นปริศนาที่มีแต่ความลึกลับและเต็มไปด้วยข้อสงสัย ทฤษฎีที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือ ดาวหางเยื่อแข็งและดาวเคราะห์น้อยนำมันมาสู่โลกของเรา มันไม่ได้ทิ้งไว้เพียงแค่หลุมอุกกาบาตเท่านั้น แต่ยังนำของเหลวมาให้เราด้วยต้องขอบคุณมันนะ พวกเราถึงมีชีวิตอยู่บนดาวดวงนี้ได้ แต่ในอวกาศยังมีอินทรีย์วัตถุอยู่อีกมาก และภายใต้สภาวะที่เฉพาะตัว พวกมันก็สามารถผลิตน้ำได้มากพอที่จะเติมมหาสมุทรของเราได้นับพันเท่า นักวิจัยได้ทำการทดลองโดยการให้ความร้อนกับสารอินทรีย์เหล่านี้ แล้วก็ได้น้ำกับน้ำมัน หากมีการยืนยันเพิ่มเติมจากการศึกษาเรื่องนี้ในอนาคต นั้นอาจหมายความว่าน้ำมันบนโลกก็ไม่จำเป็นต้องมาจากฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตอีกต่อไป แต่อาจมาจากอวกาศได้ด้วยเหมือนกัน นอกจากนี้อาจมีดาวเคราะห์ที่คล้ายกับโลกอีกกว่า 6,000 ล้านดวงในกาแล็กซีทางช้างเผือก ข้อมูลล่าสุดแสดงให้เห็นว่าทุกๆดาวฤกษ์ที่มีลักษณะคล้ายดวงอาทิตย์ 5 ดวง จะมีดาวเคราะห์อย่างน้อย 1 ดวงที่สิ่งมีชีวิตสามารถอาศัยอยู่ได้ และไม่ได้เป็นแค่ดาวเคราะห์ทั่วไป มันยังมีแกนและเปลือกที่เป็นหิน ซึ่งมีขนาดพอๆกับโลกอีกด้วย การอยู่ในโซนที่สิ่งมีชีวิตสามารถอาศัยอยู่ได้ แสดงให้เห็นว่ามันมีความเป็นไปได้สูงว่าดาวเคราะห์ดวงนั้นจะกลายเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิต อย่างน้อยก็จุลินทรีย์ และถ้ามีดาวเคราะห์เหล่านี้กว่าพันล้านดวงในกาแล็กซี เราก็สามารถพูดได้ว่ามันต้องมีสักดวงที่ไม่ใช่แค่อาศัยอยู่ได้ แต่ต้องมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่บนดาวดวงนั้นแล้ว ทีนี้ลองคูณด้วยจำนวนของกาแล็กซีในจักรวาลนี้เข้าไป และอย่าลืมว่าหลายๆกาแล็กซีมีขนาดใหญ่กว่าทางช้างเผือกเสียอีก หมายความว่ามันจะมีดาวฤกษ์ที่มีลักษณะคล้ายดวงอาทิตย์และดาวเคราะห์ที่มีลักษณะคล้ายโลกอีกเป็นพันๆล้านดวง และบางดวงก็คงจะเหมือนดาวของเรามากๆเลย ไม่แน่นะ สาเหตุที่เราเดินสองขาได้อาจเป็นเพราะการระเบิดของซูเปอร์โนวาก็เป็นได้ เมื่อ 2.5 ล้านปีก่อนซูเปอร์โนวาได้ส่งรังสีคอสมิกมายังโลกของเรา ก่อให้เกิดพายุไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องในชั้นบรรยากาศของโลก ซึ่งกลายเป็นพายุฝนฟ้าคะนอง ก่อให้เกิดไฟป่าทางตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปแอฟริกา ที่ซึ่งบรรพบุรุษของเราอาศัยอยู่ ไฟไหม้ทำให้พื้นที่ป่ากลายเป็นทุ่งหญ้าสะวันนาและทำให้ความกดอากาศเปลี่ยนไป บรรพบุรุษของเราจึงต้องยืนสองขาเพื่อที่จะมีชีวิตรอด การระเบิดครั้งใหญ่นับตั้งแต่บิ๊กแบงเกิดขึ้นเมื่อปี 2019 มันเกิดที่กระจุกดาราจักรคนแบกงู ซึ่งหมายถึงกาแล็กซี่หลายพันแห่ง นักวิทยาศาสตร์กล่าวเอาไว้ว่าการระเบิดครั้งนั้นเทียบเท่ากับการระเบิดเมกะตัน 20 ล้านล้านล้านครั้ง เลข 0 18 ตัวเลยล่ะ ต่อเสี้ยววินาที ต่อเนื่องกันเป็นเวลา 240 ล้านปี ฉันต้องเชื่อแล้วล่ะ แค่เห็นตัวเลขฉันก็มึนแล้ว เมื่อปี 2019 ยาน Lander InSight ของ NASA ซึ่งมีเป้าหมายที่จะสำรวจดาวอังคารในเชิงธรณีวิทยา ได้บันทึกการเกิดแผ่นดินไหวบนดาวอังคารเป็นครั้งแรก แผ่นดินไหวเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วราวๆ 2 ครั้งต่อวัน ส่วนใหญ่เป็นแผ่นดินไหวขนาดเล็ก เราอาจไม่รู้สึกถึงมันเลย หากเกิดขึ้นบนโลกของเรา จนถึงตอนนี้มีบันทึกการเกิดแผ่นดินไหวบนดาวอังคารมากกว่า 300 ครั้งแล้ว นี่ถือเป็นครั้งแรกที่เกิดแผ่นดินไหวบนดาวเคราะห์ดวงอื่นนอกจากโลกและดวงจันทร์ อีกปรากฏการณ์ลึกลับที่ถูกค้นพบจากภารกิจครั้งนี้ก็คือ สัญญาณแม่เหล็กประหลาดๆที่เกิดขึ้นทุกเที่ยงคืนรอบๆยานแลนเดอร์ ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าสัญญาณเหล่านี้คืออะไร บางทีหลังเที่ยงคืนอาจมีตัวอะไรถูกปล่อยออกมาเพ่นพ่าน ตัวอะไรล่ะ ชั้นบรรยากาศของดาวพลูโตอยู่สูงกว่าพื้นผิวของมันมาก เมื่อเทียบกับชั้นบรรยากาศของโลก และยังมีมากกว่า 20 ชั้น ซึ่งทั้งหมดเป็นบรรยากาศเยือกแข็งและหนาแน่นสุดๆ จำดาวเคราะห์น้อยที่กวาดล้างไดโนเสาร์บนโลกได้ไหม ตอนนั้นฉันก็ยังไม่เกิดหรอก แต่ก็พอรู้มาบ้าง มันอาจมีเหตุการณ์ทางอวกาศอื่นๆอีก ที่สามารถทำให้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกของเราในอดีตกว่า 75% ต้องถึงจุดจบ อย่างเมื่อ 360 ล้านปีก่อน การเกิดระเบิดซูเปอร์โนวาที่ห่างจากโลกของเราประมาณ 65 ปีแสง รังสีคอสมิกที่แพร่กระจายมาจากการระเบิดครั้งนั้น ได้ปาดชั้นโอโซนของลูกบอลสีน้ำเงินอันสวยงามของเราให้หายวับไป ว้าว โลกนี้อยู่ยากเหมือนกันนะเนี่ย